มีอะไร
เฮ้ยพี่ถ่ายให้
มีไหนพี่พี่พี่ เจอแล้วเจอแล้ว
เอานี่เดินช้าๆเดินช้าๆ
มายัง
ไม่เฟิร์สเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เมียวเมียว
อย่าใกล้ชิดเดี๋ยวแมวอยู่ จะวิ่ง ลาไปก่อนรูปนี้ครับเออนี่นี่คือ part สอง part สอง ก็ขอพักก่อน ปิดกล้อง เออ เออ นี่ไง เจ้าของเจ้าของกล้องเหนื่อยเหนื่อย
ไปหาแมวกันต่อป่ะเฟิร์ส